สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิโกตูมนะคะ
เงินทองไหลลั่งเงินไหล <coughs> ทองไหลมากเงินไหลเข้าเด้อชูกระเป๋าเด้อเป็นของบริษัทของลุงพลบอก
แม่นเลย
เออเธอมีแต่ความสุขความเจริญเธอล้ำเธอโรยเธอขายดับขายดีเธออัน นั้นเด้อ หาเงินเธอได้มือกำหาค่ำเธอได้มือกอบหอบกินหอบทาน
ใส่รองเท้ามันถูก
นอนหลับเธอได้เงินหมื่นนอนตื่นเธอได้เงินแสนแบนฝ่ามือเธอได้แก้วมณีสดโทษหายไม่เฮอมาผ่านม่านหายไม่เฮอมาเวทเด้อ นอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวัน คิดต้องเงินก็เงินไหลน่อง คิดตะท่องก็ท่องไหลโยคิดต้องเงินข้ามแก้วเพื่อหลั่งไหลเข้ามาสู่กระเป๋า ทุกมื้อทุกวันคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองลำลอยลำลอยเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง <coughs> บริษัทนี่ก็เฮอมันลุงเรื่องต่อไป
ยอดขายปังๆทะลุดาวข้านไปเลยเนาะยายเนาะ
เออ เออ ลุงเรื่องต่อไปให้มันปังปังเฮงเฮงๆได้ขายดับขายดีขานไฟปันเทน้ำเทถาเด้อเพื่อ FC เฮามา <coughs> อันนั้น
สาธุ
อืม
หมดแล้วนะ
อืม
เบิดแล้ว
ว่านี้พัด
นั่นแหละนะ
เบิดแล้วเว้าเราได้
เบิดแล้ว
<laughs> เพิ่นได้เว้าแล้ว
ว่านี้พัดโอ้ยพ่อเท่าเขาโม่บุญพัดจนน้ำลายก็จนแห้งคอก็แห้งอีโดนได้เอาน้ำมากิน
เออ
โคกันแห้งเลยนี่ช่วย
โมซิเด้ออ๋
อันอยู่วัดอยู่วัดทะละ
กินบ่ติดบ่เป็นหยัง
อเออ อืม
<coughs> จน ไม่ได้หอนน้ำลายเลยได้ชูว่ะ เอาน้ำมาในจิบเนี่ยว่ะ
อวยพรจนน้ำลายเหนียวบ่ยาย
เออ เอามาจิบเนี่ยว่ะ
เอามาจิบ
เอาน้ำมาจิบเนี่ย
ต้องจิบกาแฟเด้นี่ที่พี่จะกินเด้
เฮ้อ
มันจะมีแห้ง
ไม่ได้จิบได้กาแฟค่อยไม่กินจะเถอะ
บ่กินกาแฟบ่
ไม่กินจะเถอะกาแฟนะ
ไม่กินจะคือ ขอบคุณครับย่านะครับสาธุขอให้ย่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกันเด้อ
เออสาธุ มันลุงมันเลืองเลย
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกๆหลานๆเด้อย่าเด้อ
บริษัท สาธุอย่าเว้าได้อเฮ้ยวินวินสลุงชงสลิงอยู่เลยนี่
ห่วยมันลงสเลงก่อน
เป็นจนได้ลายมือแล้ว
ให้มันหายวินให้มันหายวิน
หายวินหาย
เออ
ให้มันหายวินให้มันหายโรค
นัว
เข้าไปจำศีลคืนนี้ก็
หายภัยหายโรคชรา
อาจารย์ว่าเจ้าพัดบ่ลงลงนะเหรอลงไปผัดพอกระหนังหึงไม่ได้มันแบบ เข้ามานอนแล้วก็หมุนติ้ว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 ล่ะ
อืม
เออ
หมุนติ้วติ้วจริงๆนั่นแหละถ้าเราเป็นวินน่ะ
ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่
หมุนติ้วติ้วก็เขาก็รับตาไปแล้วก็เฮ้ยโด
ตาม อืม
อาจารย์หมุนติ้วติ้วเนี่ยมีหึนความดันอัดแบบชงเชงชงเชงไปแล้วโยดมโชนพุนโชนผีน่ะ
อืม
คือสั่งเป็นว่าแบบนี้ว่ะ
อ่า
เออแต่เก่าเลยหมุนติ้วติ้ว
อืม
ไปแล้วแหละหมอตุ้ยเลยเอามาวัดความดันเลยคน200โอ้สมพ่อเจ้าวินย้ายมันน200ว่ะ
โอ้
อ๋อค่อยไม่เคยหนจะถือว่ะ
โห โอ้
เออ
อืม ความดันขึ้น
และเอ็นเลยสักกินยาความดันบ่ เฮ้อหมอเขาโตดสะก้อนหมอเขาเดินหน้ายังละมามันก็ตูมว่ะ ปะเห็นมันมีเศร้าเสร็จแล้วได้ไปโรงพยาบาลแล้วว่ะ ไปโตดอยู่โรงพยาบาลเบิ่ง
อืม
มาอายุแก่แล้วแก่หนนำบ่โรคอันนี้ก็ดี
อืม
กินยาไอ้ประดงไอ้หลานหลง
อ่ามีคล้าย
ฮะ
ฮะ
บริษัทหลานหลงน่ะ บำรุงธาตุสี่ธาตุบำรุงธาตุ
อ่า
ดันลงอยู่ที่เลย
ยาเขาโฆษณาขาย
บ่
อาจารย์มันดีไม่ดีเดี๋ยวเขาเอาโรค
ไม่กินละ
อ่า
ทุกอย่างดีหมด
โอ
มีสามตัวนี่
้
แม่นอยู่
ป้าว่าไงนะเมื่อกี้นะป้า
นี่นะคะ
โชคดีแล้วมันเจอคนรวย
งาน บอกว่าให้กวาดลานพระพรมกับแอดมิน
อาหารเหรอ โอ้
พาไปกินอะไรก็ไม่รู้ก่อน
ป้าเอาเลยป้า
ป้าเอาเลย
นี่อาหารพระ
งานไม่ได้สนใจเลย
งานมา
บอสบอส
เอาแล้วพี่นาที
งานมาจ้ะ
ถึงกับเกาหัว
เกาหัว
งานมาแล้ว
เลย
ป้าว่าให้ถึงกับเกาหัวเลยนะ
งานหนักแล้วพี่นาทีทีนี้
ป้าแตนคืองามงามแท้
ดื้อ
เออ
ป้าแตนคืองามงามสิ
เสีย ป้าแตนคืองามงามแท้
อาหารนะคะ
งานเข้าบอส
อาหารหวานข้าว
งานเข้า
ทำไงพี่นาที
แกลืมมาแกสั่งให้ฝากแล้วคนเราลืมเลย
ครบเลยนะคะ
ปลาไอ้มีไปกิน
ลืมใช่ไหม
ปลาไอ้มีไปกินปลาดิบเฉยเลย
มีทอดปลา มีแกงไก่นะคะ
ปลาไอ้มีกินปลาดิบ
ป้าแตนเดินออกจากบ้านนี่
แกงหน่อไม้นะคะผัดนะคะ
พาแอดมินเสียคนเลยนะบอสนะบอส
สวยด้วยนะคะ
โอ้โหนี่กับข้าวอลังการมากเดี๋ยว
มีป่าขนมจีนนะคะ
เราได้นี่
ผัดเผ็ดหมูป่า
โอ้
ผมไม่ทานครับเดี๋ยวไม่ทานเดี๋ยวกูหลังเราเล่นอีกเอาเรื่องเอา
ผัดเผ็ดด้วย
เอาไม่มี
ตัดแล้วเนี่ย ไม่ต้องตัดหรอกคนเดียวเลย
เมนูมีนาทีโดนเต็มๆนะคะเมื่อกี้
นี่นะคะ ทำบุญ ปีที่สองนะคะครบรอบนะคะปีที่สอง
พี่นาทีบอกคุณจะทำยังไงวะ ถึงกับเกาหัวนะ
ของมนโอมพรมทรัพย์นะคะปีที่สองนะคะ
ว่าจะพาเข้าหรอ ลุงไปรับอยู่
นี่นะคะ
มาแล้ว
ลุงไปรับพระมาแล้วนะคะ
กราบนมัสการนะคะ เอาไปสไลด์ได้มันพอเลย
เอาเลย
มีอันนั้นเราเอามาแล้ว กลับไปลูก
เอาอาจารย์เนี่ย อาจารย์ ไปเพื่ออาจารย์ได้อยู่แล้ว
โอ้ พี่นาทีเป็นเด็กวัดนะ
เด็กวัดนะครับครับ
ข้างในเหรอที่ไหนข้างในเหรอข้างในข้างใน
นั่งรอข้างในลูก
ข้างในเลยหรือว่าจ้างข้างนอกใส่บาตรก่อนหรือยังไง
ไม่ใส่บาตรก่อนใช่ไหม
เพราะว่าข้างในมันแคบไปเนาะถ้าเราเข้าไปใส่บาตร
ใช่นี่
เออใส่บาตรกันเลย
เสื้อบาทนะแต่ว่าเอาโต๊ะ
เนี่ยเอา
เราต้องมีโต๊ะวางอีกนะคะ
มานี่ นี่โต๊ะต้องมาวางนี้
แปลว่าอันนี้ต้องยกออกคือ ค่อยอยากจะแนะนำนะคือมีโต๊ะมาวางแล้วก็เราใส่บาตรเสร็จแล้วค่อยยกเข้าไปเพราะว่าที่ข้างในมันแคบไหม
ไม่หาโต๊ะมาอีก ใช่ ใช่
พิธีแบบเราต้องร่วมพิธีใส่บาตรก่อน
กับข้าวอ่ะเอาไปวางไว้รอข้างในเลย
เพราะว่าตัวนี้ก็จะได้ต้องทำพิธี
ไม่ก่อนใช่
ใช่
เอา
เรามีโต๊ะ
โต๊ะมีไหมอ่ะโต๊ะมาที่หมู่บ้านอีกแล้ว
เอาเข้าไปวางข้างในก็ได้กับข้าวนะ
เออเอาข้าววางในก่อน
จะเป็นไรก็เคนจะไม่มีเสร็จ
เออ
เอายกไปไว้ที่ข้างในก็ได้มีที่เก็บอยู่
เอา ข้าวยกเก็บไว้ข้างในก่อน
เอาตามนั้นเราก็ตั้งไว้แล้วก็ยกเกณฑ์ทีหลัง
ใช่ ใช
ใช่ใช่ตั้งไว้ข้างใน่ก่อนข้างในที่มีเยอะ
เราก็ทำพิธีใส่บาตรตรงนี้
ก็มันไม่ได้เยอะ
มันจะได้ความ
แล้วก็ข้าว
กับข้าวแค่
สะดวกไง
พระพุทธไปไหนข้าวพุทธ
กระโตกเดียว
แต่งแล้วค่ะ
ใช่กับข้าวแค่นี้เอาเข้าไปไว้ข้างในแล้วก็เอาอันนี้มาทำที่ใส่บาตร
เอาเคลียร์ของก่อนเอาโต๊ะ
ก็เพิ่นบินทบาทเอาแล้วเขาเสื้อบ้านอันเดอร์เพิ่นเอาเป็นเพิ่นก็ได้ทำไม่ได้
ตั้งเลย
ตั้งว่าแล้วเขาก็อยู่
นี่นะ
โอ้ช่วยยาวข้าวเลยโอ้ ช่วยยาวข้าวไว้ข้างในก่อนแล้วเราเข้าไปทีหลัง
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะทำ ใช่
ขอแรงคุณผู้ชายค่ะ
ป้าขาวยกป้าขาวเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี
ตั้งบ้าน
คุณป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็ช่องมนโอมนะคะตอนนี้ก็พระมาแล้วนะคะ
เอาพ่อเจ้าเห็นหนังหันหน้าหันหลังค่ะแม่
ทุกคนช่วยกันยก
ป้าเราตั้งบ้านตรงนู้นไหมข้างบนไหม หน้าผมไหม
ได้ได้
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
ยกของนี้ไปแล้วก็เอาบาตรไปตั้งเนาะ
เอาผู้ชายวางยกตรงนี้
เอาไว้ในห้องก่อน
แค่นี้
ไม่ยัง
โต๊ะสองโต๊ะสองโต๊ะ
อีกท่านหนึ่งชุดหนึ่งหมดแล้วค่ะ
โอ้เอาโต๊ะพี่โอ้
เห็นหน้าเห็นหนวด
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
แล้วก็นำโต๊ะทีนี้นำโต๊ะออกไปข้างนอก
เอาโต๊ะไปตั้งบ่ายก็ได้ใส่บาตร
เอาโต๊ะมาตั้งข้างบนนะครับผม
เอาสองโต๊ะพอแล้ว
สองโต๊ะก็พอ
เตรียมที่จะทำที่ใส่บาตรนะคะ
ต้องขอบคุณ บรรดา ยูทูบเบอร์แล้วก็คุณแม่บ้าน
เอากล้องป้าหายไปไหนแล้ว
นี่ไงแอดมิน
แอดมินมาแล้ว
แอดมินตื่นสาย ยกฝาดยกฝาดป่าไปเลยมาฝาดเก๊กา
ต่ำไม่เลย
ตามไปรถแม่ใจเอง ว่าจะตามเถาะอีแม่สิล่ม งานนี้ป้าบอกพี่นาทีต้องรับผิดชอบ
เอาอีกแล้วเรื่องของพ่ออีกแล้วเรื่องของพ่ออีกแล้ว
หัวข้อคลิปนี้นะพี่น้องนะ
โดนบ่นแต่เช้าเลย
ฮะ
โดนบ่นอะไร
ไม่มีอะไรป้าอวยพรวันนี้มาดี
ป้าไว้พร
เออเรียกเช้า อวยพรแอดมินนู่น
เหรอ เขาว่าใครเป็นหัวหน้านะ
ฮะ
บอสเป็นหัวหน้า
นู่นนู่นนู่น
รับ
พี่ป้าแตนบอกบอสสวัสดีค่ะป้าแตนบอก
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ทำที่จะ ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรอยู่หน้าพระพรหมนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ